เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติของชาวไทย ขอให้ทุกคนช่วยกันทำคุณงามความดี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ให้มีจิตใจจงรักภักดีแด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และคนไทยมีจิตสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณแสดงซึ่งความจงรักภักดีต่อสถาบันหลัก ซึ่งเป็นสถาบันสำคัญของชาติ อีกทั้งขอให้กำลังใจถึงคุณแม่ทุกท่านทั่วประเทศไทยโดยเฉพาะในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรา ที่ได้รับความสูญเสีย อันบุคคลที่เป็นที่รักในครอบครัวของตน ขอให้สู้เพื่อเอาชนะอุปสรรคต่างๆนานาที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์ไม่สงบ เพราะยังมีบุคคลที่ยังให้ความช่วยเหลือเราอยู่ ซึ่งพระองค์ท่านให้ทั้งอาชีพให้ทั้งที่อยู่ที่อาศัย ได้จัดสร้างโครงการพระราชดำริโครงการความตัวอย่าง ซึ่งมีอยู่ทั่วไปในเขตสามจังหวัดชายแดนใต้ นั่นก็คือแม่ของแผ่นดิน ดังนั้นให้เรามีจิตสำนึกในความจงรักภักดีตลอดไปขอเจริญพร